สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องช่างนุพารวยนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับผมจะเอาแนวทางนะครับความฝันนะครับของช่างนุเองนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาเรื่องราวความฝันนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมและก็ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนื้อหาความฝันของช่างนุเองนะครับผมเพราะว่าถือว่ามื้อนี้นะครับเป็นมื้อสันวันดีก็ว่าได้นะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายสิเอาแนวทางตัวเลขความฝันนะครับของช่างนุเองนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนำแน่กันแล้วกันนะครับผมว่าท่านผู้ชมนะครับรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ ภาคใดแน่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมและก็ช่องช่างนุพารวยนะครับผมจะได้เอาเรื่องราวความฝันหรือว่าสิเป็นบ่ว่าสิเป็นทั้งล่านะครับล่าฝันนะครับหรือว่าสิเป็นเลขความฝันนะครับผมล่าฝันหรือว่าล่าเลขเด็ดนะครับเนาะสิได้มีอยู่ถือว่าเป็น2ช่วงก็ว่าได้นะครับสำหรับในช่องช่างนุพารวยถ้าว่านะครับมือใดนะครับช่างนุสิได้มีเวลานะครับเนาะหรือว่าสิไปล่าเลขเด็ดนะครับเนาะถือว่าเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่นได้ศรัทธาหรือว่านับถือหรือว่าเคารพนะครับเนาะก็ได้ไปหานะครับเนาะเรื่องราวต่างๆนะครับจะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านก็เพียงนะครับกดติดตามไว้นะครับผมสิได้มีเรื่องราวเนื้อหาดีๆนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในช่องนี้นะครับเนาะก็คือช่องช่างนุพารวยนะครับผมแล้วก็ นะครับผมเนื้อหามื้อนี้นะครับเป็นเรื่องราวความฝันนะครับของช่างนุเองนะครับก็เพราะว่า ได้ฝันนะครับเนาะละถือว่าเป็นเรื่องราวความฝันที่ดีแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับเนาะกับเรื่องราวความฝันที่ว่าเคยฝันมาก่อนหน้านี้นะครับผมที่ว่าช่างนุนะครับหรือว่าผมนี่แหละได้เอาลงในช่องแล้วนะครับเนาะก็คือว่าเริ่ม ก่อนหน้านี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องราวความฝันนะครับของถือว่าเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ว่าได้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องราวความฝันเกี่ยวกับ หลุมนะครับเนาะขุมสมบัตินะครับที่ว่าช่างนุได้ไปพ้อผู้ใดนะครับผมที่ว่าท่านได้รับชมนะครับก็สามารถนะครับเนาะสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผมสิขึ้นภาพหน้าปกไว้นี่นะครับเนาะว่าเป็นภาพหน้าปกนี่นะครับแล้วก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับที่ว่าเรื่องราวนะครับว่าเป็นแนวไหนอาจบางคนนะครับท่านได้เบิ่งนะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าช่างนุเองนะครับผมก็ได้ลงให้ตั้งแต่ก่อนนะครับแล้วว่าหลังหวยออกไม่กี่วันนะครับเนาะงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็เลยนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับวันที่16มิถุนายน 2567นะครับผมสำหรับมื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายในเรื่องราวความฝันนะครับที่ได้เอาตัวเลขแนวทางเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับความฝันนะครับที่ว่าได้ต่อเนื่องกันก็คือนะครับ ที่ผ่านมาก็คือว่า พ่อนะครับขุมสมบัตินะครับเนาะแล้วก็ได้เอาตัวเลขนะครับเอาไปฝากท่านผู้ชมแล้วบาดนี้นะครับล่าสุดนะครับ ได้ฝันนะครับเนาะเกิดความฝันหรือว่าเป็นเกิดนิมิตที่ดีนะครับเนาะสำหรับช่างนุเองนะครับ ฝันว่านะครับ มือในความฝันนั่นคือว่าในบ้านนะครับเนาะ ในบ้านเจ้าของหรือว่าเดินบ้านหน้าบ้านนะครับเนาะเป็นเดินบ้านเป็นเดินกว้างนะครับเนาะบริเวณกว้างก็ว่าได้นะครับที่ว่าหน้าบ้านของช่างนุนะครับเนาะที่ว่าเป็นบริเวณกว้าง แต่แปลกอย่างหนึ่งก็คือนะครับหน้าบ้านของช่างนุนี่ก็คือ มีพระสงฆ์นะเต็มหน้าบ้าน ทั้งพระสงฆ์และก็คนแก่นะครับถ้าว่าคนแก่นี่ก็คือแก่แต่หันใส่ชุดขาว ใส่เป็นคือจังเป็นเสมือนโจงกระเบนขาวนะครับแต่ก็คือมีผ้าพาดนะครับเนาะผ้าพาด บานะครับเนาะคือเปรียบเสมือนว่าหมอพราหมณ์หมอสมัยตะกี้นะครับเนาะผมขาวหนวดขาวทุกคนนี่คือเป็นคนแก่ใส่ชุดสไตล์เดียวกันเบิดนะครับเนาะเต็มหน้าบ้านนะครับเนาะเต็มหน้าบ้านแล้วก็ มีพระสงฆ์หลายคือกันนะครับเนาะเพียงแต่ว่าแบ่งเป็นโซนด้านหน้าโซนแรกนี่ตัวนี้ก็เป็นบ้านช่างนุนะครับเนาะบ้านของช่างนุเองก็คือประมาณนี้แล้วก็เดินหน้าบ้านนี่ก็เป็นเดินกว้างแต่รอบแรกนั้น ล็อกแรกนั่นคือว่าเป็นเสมือนว่าล็อกแรกก็ว่าได้นะครับเนาะก็เป็นพระสงฆ์ เต็มชุดเหลืองห่มเหลืองนี่เต็มหน้าบ้านแล้วล็อกท้ายๆนั่นก็คือ เป็นผู้เฒ่านะครับมีผู้เฒ่าพากันนั่ง ก็คือจังสนทนากันคุยกันปกตินะครับเนาะ คุยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกลุ่มไผกลุ่มมันแบบคุยกันเพียงแต่ว่าหรือว่าอีกจังนึงก็คือจังคนผู้เฒ่านี่คือจังกินข้าวนะครับเนาะพากันกินข้าวคุยกันบางคนก็นั่งเป็นกลุ่ม แต่ที่ว่าพระสงฆ์นั่นก็อยู่ด้านหน้านั่นเต็มแต่เพิ่นนั่งคือเปรียบเสมือนก็คือกันเพียงแต่ว่านั่งเป็นแถวนะครับเนาะนั่งเป็นแถว นั่งเป็นแถวแต่บางจังนึงก็คือจังเพิ่นสนทนาธรรมแต่อีกบางรูปก็คือจังเพิ่นนั่งสมาธิไปประมาณนี้นะครับเนาะผมก็ได้เบิ่งยืนเบิ่งอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะก็ว่าโอ้เพิ่นมาพากันมาแต่ไสนะครับเนาะบ่ว่าแต่พระสงฆ์หรือว่าสิเป็นผู้เฒ่านะครับเนาะเต็มหน้าบ้านนะครับแต่ผู้เฒ่าเพิ่นนั่นก็คือ ใส่ชุดขาวนะครับเนาะชุดขาวทั้งเบิดเลยนะครับเนาะที่ว่าหม่องแปลกก็คือชุดขาวแล้วก็หนวดก็ขาวผมก็ขาวนะครับเนาะบ่ขาวแต่ชุด นะครับแล้วก็สำหรับพระนี่ก็คือยังเพิ่นแบบกำลังโกนผมใหม่เลยนะครับเนาะผมใหม่ๆนี่ หัวก็ขาวนะครับเนาะชุดเหลืองงามสง่างามนะครับในความฝัน ก็เลยนะครับนี่แหละเรื่องราวความฝันของที่ว่าได้นะครับได้ฝันเห็นหรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับได้เห็นก็คือประมาณนี้นะครับเนาะเรื่องราวความฝันของช่างนุเองนะครับที่ว่าได้มาย้ำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะก็คือตัวเลขนะครับก็ตัวเลขก็ตัวเดียวกันนี่แหละก็เพราะว่าหยัง คือสิมาบ้านเลขที่นะครับเนาะเพราะว่า คลิปแรกที่ว่าได้ลงไปนะครับโค้งแรกนี่ก็ว่าได้ก็ท่านผู้ชมก็สามารถไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับเนาะงวดนี้นะครับก็คือสิมาบ้านเลขที่คือเก่านะครับเนาะก็คือ 389/1 นะครับเนาะแล้วก็สำหรับ ถ้าว่าตัวเลขที่แปลนะครับเนาะถ้าว่าเห็นพระนะครับเนาะพระแต่พระนี่ก็คือเก้านะครับเนาะพระก็คือเก้า แล้วก็ผู้เฒ่านี่ก็คือสิเป็นเก้าคือกันเนาะครับเนาะผู้เฒ่าว่าเพิ่นเป็นคนแก่นะครับเนาะก็คือสิเป็นเก้าแต่ถ้าว่าตีนะครับเนาะพระนี่ก็ คันว่าร่วมกันเนาะพระนี่ก็ร่วมกันได้หลายก็คือสิเป็นหนึ่งแล้วว่าผู้เฒ่านี่คือสิเป็นหนึ่งคือสิมาถ้าว่าตีพระกับผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก้าเพราะว่าช่างนุสิจับให้ก็คือ91นะครับเนาะก็ตรงกับบ้านเลขที่ก็คือ389นะครับเนาะทับ1คันว่าเอาทับบอกก็คือสิมา91นะครับแล้วก็สำหรับ บ้านเลขที่นะครับเนาะก็คือสิได้มาอีกก็ถือว่าตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายเอามาย้ำฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บัดนี้นะครับเนาะสิได้มาสรุปตัวเลขนะครับเนาะเห็นพระสงฆ์นะครับถือว่าเห็นพระสงฆ์ อยู่หน้าบ้านกับผู้เฒ่านะครับก็คือช่างนุก็สิเอาให้ก็คือ เลขทะเบียนบ้านนะครับเนาะทะเบียนบ้านก็คือสิมาตัวเก่านะครับที่ว่าโค้งแรกที่ว่าได้ฝากท่านผู้ชมไปแล้วก็ เนื้อหานะครับอาจจะแปลจากรอบแรกนะครับกับรอบนี้นะครับอาจจะ น่าจะตรงกันเลยล่ะนะครับเนาะเพราะว่าฝันแนวนี้ถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับเนาะเดี๋ยวเอามาฝาก นี่ก็คือตัวเลขนะครับเนาะสำหรับตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับผมก็คือ 389/1 นะครับ 389/1 หรือว่าท่านผู้ชมสิตัดเลนนะครับ2ตัวอาจจะเป็น 38 39 หรือว่า 89 นะครับแล้วก็สำหรับตัวท้ายที่ว่าช่างนุมักก็คือพระกับคนแก่นะครับอาจจะได้มาก91นะครับเนาะอาจจะมา91หรือว่าอาจจะมาเบิ่นก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเก้า พระเก้าอาจจะมา99นะครับหรือว่าอาจจะระวังไว้นำแน่สำหรับเด็กเก่ากับเด็ก6นะครับเนาะเช่นเคยนะครับอาจจะเป็น9 99อาจจะเป็น66หรือว่าอาจจะเป็น69ก็ว่าได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับตัวด้านบนนะครับสำหรับผู้ใดสามารถกลับได้ก็กลับได้นะครับเนาะก็สามารถเปลี่ยนเก้าเป็นเลข6ก็ได้เนาะอาจจะเป็น36หรือว่า86ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ นี่ก็เป็นนะครับผมแนวทางนะครับเนาะที่ว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมรับชมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยสำหรับมื้อนี้นะครับสิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ